น้องใจดีเรียงอะไรคะเนี่ย
หนูทำขนมอยู่ค่ะ
อ๋อ ขนมอะไรบ้างอะคะเนี่ย
ขนมไอศครีมค่ะ
แล้วทำนี่มันจะมีกลวยแบบนี้เหรอครับ
ก็ไม่ได้
เหมือนกลวยไอติมเลยนะ
มองไม่เห็น
อ่ะ
พี่นางบอกว่า ดูได้เพราะว่าก็มีความหวังว่าเดี๋ยวเขาจะเดินเจอ
เป็นกลวยไอติมแล้วก็เอาอันนี้บีบใส่ลงไปใช่ไหมครับ เป็นไส้มัน
เป็นแบบนี้ค่ะ
ไหนมาให้ในกล้องดูหน่อยครับ
อันนี้เป็นผงโรย popping candy ค่ะ
ค่ะ อ๋อเราต้องแกะอย่างนั้นเหรอคะ ฟันจะหลุดก่อนไหมคะเนี่ย
แม่หนูแกะให้อะค่ะ แม่ แม่แกะให้หน่อยดิ
ค่อยๆหยอดนะลงลงนะ
เดี๋ยวมาตอนหยอดอะเอามาถ่ายให้ดูหน่อยนิดนึงครับ
นะคะ
อ๋อทำยังไงนะเนี่ย กินให้ดูหน่อยครับกินนี่รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติน่าจะอร่อยนะคะ เพราะว่าลงใหม่ๆมันจะเปรี้ยวนิดนึง
อ๋อ อ่ะค่ะ เป็นไงบ้างคะเนี่ย เปรี้ยวไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อค่ะ โอเคไหมครับ
อู้แม่เขาเปรี้ยวนะคะ
อ๋อ ราคาแล้วนี่มันมีรสอะไรบ้างคะอันเนี้ย
อันนี้มันหวานหมดเลยค่ะ
อันนี้รสอะไรอะคะเนี่ย
อันนี้มันหวานหมดเลยค่ะ
อ๋อ รสหวานๆกัน อร่อยเนอะ ไหนอันไหนครับทั้งหมดกี่บาทจะมีซองให้ดูไหมซื้อจากที่ไหนมา
นี่ค่ะ เขาไม่มีบอกราคาค่ะ
อ๋อไม่บอกราคา
เอาจริงนะ
โอเค
อ่ะไปเลย
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรครับฝากอะไร
ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย